สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้เนาะก็คือ ความน่ารักของคุณเนี่ยจะถูกใจคนแบบไหน เออ เดี๋ยวมาดูกันว่าความน่ารักของคุณเนี่ยจะไปถูกใจคนแบบไหนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแบ่งไพ่ออกเป็นสี่กองด้วยกันนะ โอเค แบ่งออกเป็นสี่กองด้วยกัน เดี๋ยวขออนุญาตจัดไพ่นิดหนึ่งนะ สี่กอง สี่กอง ชึบ ลุ้นด้วยเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะคะ อ่ะ อ่าโอเค แบ่งออกเป็นสี่กองด้วยกันนะ ก่อนที่จะเลือกทำสมาธิกันก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะคะ หากคุณรู้สึกยังไม่ค่อยโอเคนะ กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ ส่งกระแสจิตผ่านดวงตาดวงตาที่สามออกไป สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากยังไม่โอเคกด pause ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุด ในหัวข้อที่ว่าความน่ารักของคุณจะถูกใจคนแบบไหนเนาะ หากคุณรู้สึกสับสนลองทำสมาธิใหม่นะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ นะหายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่อีกรอบหนึ่ง หากคุณยังรู้สึกสับสนนะก็ลองทำสมาธิสักสักรอบสองรอบถ้า รอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนก็ฟังทำนายมากกว่าหนึ่งกองมาเลยแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกองนะคะใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะไล่ไปทีละกองเริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สามและสี่ตามลำดับแบบนี้นะเดี๋ยวไปฟังทำนายกันเลยค่ะ มาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่หนึ่งนะมาดูกันว่าความน่ารักของคุณจะถูกใจคนแบบไหนก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าคุณเป็นคนอะไรยังไงแบบไหนเสือไก่กุ้งโอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะ คุณเป็นคนที่มีพลังบวกมากเลยอ่ะมีพลังบวกและมีพลังบุญเออเป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีมีพลังบวกมีพลังบุญนะเป็นคนที่เหมือนเหมือนแสงสว่างของโลกใบนี้เป็นคนใจดีมีน้ำจิตน้ำใจอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานหน่อยว่าคุณนะถูกอกถูกใจคนแบบไหนนี่ คุณเนี่ยนะเป็นคนที่ใจดีมากมีพลังบวกมีพลังบุญเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะแล้วมีน้ำใจงามเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนโยนอ่อนหวานนะแล้วต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของคุณน่ะจะถูกอกถูกใจคนต่างวัย อืมคือต้องบอกเลยต่างวัยเนี่ยได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะนั่นหมายความว่าเด็กก็จะหลงรักคุณนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยนมีความอ่อนไหวมีพลังบวกนะมีความ รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะเออนะปลอดภัยอ่ะนึกออกปะส่วนคนที่อายุมากกว่าก็จะรู้สึกว่า เขาเรียกว่ามีเหตุและผลอยู่ด้วยแล้วสุขกายสบายใจอยู่ด้วยแล้วมีความรู้สึกว่าโลกใบนี้ช่างสดใสอยู่ด้วยแล้วต้องบอกว่าหัวใจมันงดงามเออนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเสน่ห์ของคุณนะหรือความน่ารักของคุณเนี่ยมันคือความคุณงามความดีของคุณเลยค่ะเป็นคนดีมีน้ำใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะน้ำจิตน้ำใจดีเป็นคนดีอ่ะนะเออมีพลังบวกมีพลังงานของความสดใส นะมีพลังงานของ ความ ความเป็นผู้ใหญ่ในขณะเดียวกันก็มีความสดใสเหมือนเด็กด้วยเอออยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัยนะอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจนะเออความน่ารักของคุณตรงนี้ต้องบอกเลยถูกอกถูกใจคนต่างวัยแน่นอนจริงๆคนรุ่นราวคราวเดียวกันก็ชอบนะเออแต่ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะเป็นสเปคที่ทำให้คนต่างวัยชอบคุณนะนะถ้าอายุมากกว่าก็คืออยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจนะคุณมีทั้งมุมที่เป็นเด็กมีที่แบบสดใสเนาะแล้วมีมีมุมของความเป็นผู้ใหญ่ที่ดูเข้าอกเข้าใจ เข้าใจโลกเข้าใจทุกคนนะ ถ้าเป็นเด็กเขาก็จะชอบคุณด้วยความรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่าทำให้เขาโตขึ้นแล้วรู้สึกปลอดภัยรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ติดตัดสินอะไรเขาอะนึกออกปะเออเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยความน่ารักของคุณนะสเปคคนต่างวัยเลยไม่ว่าจะเป็นแก่กว่าหรือเด็กกว่าก็ได้เพราะว่าเขาต้องบอกเลยว่า ถ้าได้พูดคุยได้ทำความรู้จักกับคุณแล้ว ใครๆที่ต่างวัยไม่ว่าจะแก่กว่าหรือเด็กกว่ายังไงก็ตกหลุมรักคุณได้อย่างง่ายดายได้อย่างแน่นอนเออนะใครรักคุณนายหญิงนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะมาดูกันว่าความน่ารักของคุณจะถูกอกถูกใจคนแบบไหนนะขอก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าคุณเป็นคนแบบไหนหนึ่ง สอง สามค่ะ เป็นคนจริงจังเป็นคนขยันนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าจะถูกอกถูกใจคนแบบไหนอืม ดูจากพลังงานตรงนี้นะ คุณมีความเด็ดขาดในตัวเองสูง เขาเรียกว่า คุณเป็นคนอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ คุณนะลักษณะของคุณนะจะเป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจคนที่เรียกได้ว่ามีความไม่มั่นใจในตัวเองนิดนึงเออคุณมีความเป็นผู้นำในตัวเองค่อนข้างสูงเลยนะ ทำให้คุณน่ะจะเป็นสเปคของคนที่เขาแบบว่าเป็นผู้ตามอ่ะเออนะหรือคนที่เขาแบบว่าชอบชอบตามใจ ชอบเอาใจ นะเพราะนั้นแล้วเสน่ห์ของคุณความน่ารักของคุณคือความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยวอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอแล้วก็มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งในตัวเองค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นที่ถูกอกถูกใจหรือสเปคของคนที่เขาแบบว่า เอ่อใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกว่ายอมยอมหน่อยเออเป็นแบบ yes man นะเออเหมือนยอมยอมทุกคนอะไรเงี้ยเออนะหรือเป็นคนใจดีเกินนะคุณก็จะมีความเด็ดขาดมีความกล้าที่จะปฏิเสธมันเหมือนจะเข้ากับเขาได้หรือคุณอาจจะมาช่วยเติมเต็มอะไรบางอย่างกับเขาก็ได้เออคือคุณมีความเป็นผู้นำสูงนะมีความมั่นใจในตัวเองมีความกล้าหาญกล้าที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่พอใจไม่ชอบใจด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นสเปคของคนที่เขาขาดหายในส่วนนี้เลยอะนะหรือคนที่ขาดความมั่นใจในเรื่องเนี้ยเออมาเพราะเขาจะมองว่าคุณแบบเหมือนฮีโร่ที่มาแบบมาเติมเต็มหรือมาช่วยเหลือเกื้อกูลเขาให้เขาแบบหรือมาปกป้องเขาอะนึกออกปะเออให้รอดพ้นจากการเอาถูกเอารัดเอาเปรียบหรืออะไรต่างๆอะเออเพราะฉะนั้นแล้ว character ของคุณเนี่ยจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนแบบนี้เลยนะซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะสเปคของคุณจะเป็นคนที่ถูกใจสำหรับคนที่แบบเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันกับคุณนั่นแหละนะแต่คุณจะมีความเป็นผู้นำโดดขึ้นมาทำให้เขารู้สึกว่าถูกอกถูกใจอืมมันเหมือนกับว่าเหมือนเพื่อนกันแต่ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นเพื่อนทีเดียวคุณมีความเป็นผู้นำในตัวเองด้วยอะไรทำนองเนี้ยนึกออกปะเออนะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่สามมาดูกันว่าความน่ารักของคุณจะไปถูกใจคนแบบไหนอ่ะขอดูพลังงานความน่ารักของคุณก่อนคุณน่ารักแบบไหนอะไรยังไงโอ้ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองนะคุณจะไปถูกอกถูกใจคนแบบไหนขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห นี่ คุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วก็มีความแบบว่าหนักแน่นในตัวเองค่อนข้างสูงคุณน่ะจะเป็น เขาเรียกว่าขวัญใจของคนที่อายุมากกว่าเลยนะเออคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคนร่ำคนรวยนะคนที่มีอาชีพการงานที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงจะชอบคนแบบคุณมากนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาอาจจะอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณหรือว่าอยากจะมีความสัมพันธ์กับคุณเพราะว่าคุณนะมีความมั่นใจในตัวเองเนาะแล้วมาเสริมบารมีเขาเออคุณเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีรุนแรงเหลือเกินนะความน่ารักของคุณมันอยู่ที่ความมั่นใจในตัวคุณนั่นแหละคุณมีความมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองและต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ support คนอื่นได้อย่างดีนะหรือผลักดันสนับสนุนส่งเสริมเป็นคู่เสริมบารมีให้กับคนที่เป็นคู่กับคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความน่ารักของคุณเนี่ยความมั่นใจในตัวเองของคุณเนี่ยหรือความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณเนี่ยมันคือความน่ารักที่ส่งเสริม support สนับสนุนคู่ครองของคุณได้เป็นอย่างดีแล้วคนที่จะถูกใจลักษณะ character ของคุณแบบเนี้ยจะเป็นคนรวยจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตเขาอยากได้คนแบบคุณมาเสริมบารมีเออนะเพราะคุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยนะฉลาดเก่งนะรอบรู้รู้รอบด้านนะมีความสามารถศักยภาพสูงนะเป็นคนมั่นใจในตัวเองด้วยนะเออแล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนี่คือความน่ารักของคุณเลยนะแล้วเป็นคนที่กล้าที่จะแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกออกมานะมันทำให้ประทับจิตประทับใจคนที่ตรงๆเหมือนกันก็คือคนที่คนเก่งอะแหละนะคนที่มีความรู้ความสามารถศักยภาพสูงคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีคนที่มีชื่อเสียงนะหรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณจะเป็นขวัญใจของคนเหล่านี้เลยนะจะทำให้เขารู้สึกว่าถูกใจถูกชะตาถูกจริตด้วยแล้วมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ด้วยกันนั่นเองเออใครรับนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะคนที่เลือกกองที่สี่มาดูกันว่าความน่ารักของคุณจะไปถูกอกถูกใจคนแบบไหนอะดูพลังงานความน่ารักของคุณก่อนหนึ่ง สองและสามค่ะ โอ้เป็นคนมีเสน่ห์มากนะเป็นคนมีเสน่ห์มากนะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะว่าคนจะไปถูกอกถูกใจคนแบบไหนโอ้โห นี่ คนน่ารักแบบคุณเนี่ยต้องบอกเลยถูกใจใครหลายๆคนมากเลยนะโอ้คือคุณน่ะดูดีตั้งแต่ภายนอกเลย รูปร่างหน้าตานะ ตาคิ้ว จมูก หูปากนะ แก้ม ใบหน้า ทรงผมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะมันดูน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มไปหมดนะ ดูน่ารัก ดูน่ามอง ดูน่าใส่ใจนึกออกปะเออ มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ ซึ่ง character ของคุณความน่ารักของคุณตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมตั้งแต่รูปร่างหน้าตานะ ผิวพรรณหุ่นของคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดีมีเสน่ห์ไปหมดเลยนะ แล้ว character แบบคุณน่ะต้องบอกเลยถูกใจใครหลายๆคนนะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อคนอายุมากกว่า คนอายุน้อยกว่า เพื่อนฝูง คนรุ่นราวคราวเดียวกัน ไม่ว่าจะวัยไหนนะ หรือว่าเป็นใครอ่ะ ก็ต้องถูกใจสไตล์แบบคุณ เพราะว่าคุณมี character ที่เรียกได้ว่าเหมือนมี charisma นะ มีความโดดเด่นในตัวเองค่อนข้างสูง มีออร่าราศีที่จับมีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คน ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลง ใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชม นิยมชมชอบในตัวคุณ เพราะฉะนั้นความเป็นคุณน่ะ ความน่ารักในตัวคุณน่ะ มันถูกใจคนทุกทุกวัยเลยดีกว่า ทุกเพศทุกวัยด้วยนะ ต้องบอกอย่างนี้ เออ ทุกเพศทุกวัยเลย ต้องบอกว่าอย่างนี้เลย เพราะว่าเสน่ห์ เสน่ห์รุนแรงอะเสน่ห์รุนแรงนะ ตั้งแต่รูปลักษณ์เลยนะ ยันนิสัยใจคอ รูปร่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณมันคือมีเสน่ห์ทั้งหมดเลยนะ ผิวพรรณนะคะ รูปร่างหน้าตารูปลักษณ์นะ นิสัยใจคอ ความอ่อนโยน ความเป็นมิตรนะ หรือว่าบางครั้งบางทีบางคนอาจจะเป็นคนพูดเก่ง แต่บางคนไม่ได้พูดเก่ง แต่มี inner ของความเป็นมิตรอยู่ภายใน ทำให้ใครที่ได้พบเจอรู้สึกว่าอยากเข้าใกล้อยากเข้าหา หรือรู้สึกว่าคนนี้คุยด้วยอยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย ทำให้คนรอบข้างตกหลุมรักหรือชอบคุณได้อย่างง่ายดาย ถูกใจคุณได้อย่างง่ายมากนะคะ แล้วเป็น character หรือเป็นลักษณะหรือเป็นความน่ารักที่ต้องบอกเลยว่าเป็นสเปคของคนทุกเพศทุกวัยนะจ๊ะ เออ นะ ใครรักนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย